ขวดน้อยนะ ขวดน้อย
นี่โจ้คนจริงมาด้วยนะครับวันนี้ ชีวิตสู้อีกหนึ่งวัน FC ครับที่ทำงานแล้วนี้น้องโจ้มาด้วยนะเบาแรงหน่อย เดี๋ยวน้องโก้ก็ตามบ้างมั้ง เห็นบอกว่าเดี๋ยวมาน้องโก้ช่างโก้ เขาไม่ได้ว่า อายุคงเพิ่งเริ่มเข้านะ ตอนนี้ฝนไม่ตกก็รีบทำก่อน วิวสวย อากาศปลอดโปร่ง พายุเพิ่งจะเข้าหรือเพิ่งจะออก วิวสวยนะวันนี้ที่ ตัดให้ดูอีกคลิปฮะวันนี้วัน จะทำงานอีกหนึ่งวันชีวิตสู้กันอีกหนึ่งวันครับผม สู้ไป ไม่สู้ ต้องสู้ โอ้วิวสวยเนาะแต่โจ้เรามาไงบนนู้นหรือตรงไหนวะนู้นหรือที่เราเลี้ยวผมมุมนู้น นู้น เอ้ย วิวสวย ให้ดูเต็มๆไปเลย โอ้ โอ้โห ถึงแล้ว I love เขาค้อ ครับ ที่ทำงาน โอ้โห โอ้โห ที่ทำงานสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับ